สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาสร้างสมาชิกของนารูโตะชื่อนางาโตะในมินิเวิลด์ แปลกใจมากใช่ไหม เริ่มกันเลย มองดูสนุกมากใช่ไหม ถ้ายังอยากได้เงินติดตามช่องของฉันแล้วฉันจะส่งให้ทุกคน